สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ของชาวราศีกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยค่ะ ลัคนาหากใครทราบเวลาเกิดสามารถดูตารางได้ที่ Google ได้เลยนะคะ เสิร์ชตารางลัคนาจะระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะ มาดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีกันชาวกันจะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อืม มาดูกัน ชาวกันจะเป็นยังไง หนึ่งไม้เท้า ชาวราศีกันจะเป็นยังไงต่อในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จมูน สามถ้วย มีเกณฑ์ได้เริ่มความสัมพันธ์กับใครแน่ๆเลยอ่ะ ตอนนี้คุณมีเกณฑ์มีถ้าคุณมีคุณคนที่คุยอยู่ด้วยดิวอยู่ด้วยนะ ความสัมพันธ์กำลังจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ ถ้าในเรื่องของความรักอ่ะ อ่าอาจจะ ห้าถ้วย เก้า ไม้เท้า ชาวราศีกันคุณขึ้นมาในเด่นในเรื่องของความ ความ ความรัก อุ้ย ความรักมากๆเลยนะเนี่ย คลิปอื่นๆ คนอื่นๆ เขาการงานเขามานะ ราชินีถือไม้เท้า แต่การงานคุณก็มาแหละ The Wheel of Fortune ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะ Justice ราชาถือไม้เท้า คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกใจ ส่วนใน ในเรื่องของการงานก่อน ในการงานการเริ่มต้นงานใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแรงบันดาลใจ คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ ที่มันเริ่มลุกโชนเหมือนไฟ เหมือนคนที่แบบเคยหมดแรงอะ เคยหมดแรง เคยหมดพลังไป แต่คุณเอาทุกสิ่ง ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างที่มันเป็นความเจ็บปวดเอามาเป็นบทเรียนและคุณทุ่มเทให้กับการพัฒนาตัวเองมากๆเลยอะ คุณอาจได้รับโอกาสทางการงานใหม่ๆ ได้งานใหม่ ได้พบ passion ใหม่ๆ เป็นแรงปรารถนาใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นที่ดีใน ในปี สองห้าหกสี่ คุณมาเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ มีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน เกณฑ์เกณฑ์การขยับขยายในสายการงาน หรือถ้าเกิดใครทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะมองเห็นช่องทางรายได้สร้างรายได้ใหม่ๆ แต่ในใจมีความกังวล มีความกลัวไม่กล้าขยับไปไหน จงอย่ากลัวกับสิ่งรอบข้าง จงอย่ากลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่าคิดภาพจินตนาการไปด้านลบนักนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะ ชาวกันนะคะ ให้ทุกอย่างเนี่ยที่คุณผ่านมาแล้วความเศร้าเสียใจอย่าจมอยู่กับความเศร้าเสียใจนะ เนี่ยตึกมันอยู่ข้างหน้าเห็นไหม เพียงแค่คุณเดินไป เดินออกจากความเศร้าเสียใจตรงนี้ คุณจะมีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนะความสดใสเนี่ยกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ตัวคุณแล้ว ขอแค่คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงยอมรับกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น หากใครยังโสดอยู่ หากใครยังโสดอยู่ขอให้คุณเนี่ยอย่ารักสันโดษมากเกินไป ออกไปพบปะสังสรรค์ ออก เอ่อ หาคู่เดท หาอะไรหาคุยไปก่อนพอกรุบกริบ แล้วค่อยเลือกค่อยตัดสินใจ คุณจะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ หากที่ใคร ใครที่รักกันอยู่อยู่ดีอยู่แล้ว ก็จะรักกันหวานชื่นมากขึ้น หากใครมีปัญหากัน การปรับความเข้าใจ การกลับมาหา การกลับมาโดยไม่ทันตั้งตัวจะมาสู่ตัวคุณนะ ในเดือนนี้ความความคิดของคุณเหมือนคนที่มีไฟกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ จากแต่ก่อนไฟมันมอดลงไป คุณต้องกล้าด้วยนะ จึงบันบอกว่า เอ้ย คุณจะมีไฟเกิดขึ้น มีแรงกระตุ้น มีแรงขับเคลื่อนในชีวิตมากยิ่งขึ้น คุณต้องไม่ ไม่ยึดติดกับอะไรที่มันเป็นอดีตอะค่ะ เลิกกักขังตัวเอง เริ่มเลิกระหวาดระแวงผู้คนรอบข้างบ้างได้แล้วนะคะ จงเปิดใจและใช้ชีวิตใช้เวลาแห่งความสุขสนุกสนานกับมันนะ เอ่อ ไพ่เนี่ยอยากที่จะบอกคุณว่าในเดือน คุณจะมีการหมกมุ่นไปในเรื่องของการงานน่ะเป็นอย่างมากนะคะ คุณทำอะไรด้วยแรงปรารถนาด้วยความต้องการ ไอ้แรงปรารถนาความคุณทำอะไรตามความคิดตามยิ่งมีพลังงานด้านบวกมาก คุณลองสังเกตดู คุณสามารถทำสิ่งใดที่คนคิดว่าทำไม่ได้อะ คุณทำสำเร็จได้นะคะ มีความคิดมีเหตุผล มี passion มีความปรารถนาความฝัน รวมแล้วเนี่ย ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีนะคะ ขอให้ เอ่อ ทำงานอะไรที่แบบว่าคุณคิดว่ามันยังไม่สำเร็จตามความเป้าหมายสักที ขอให้คุณทุ่มเทความเพียรพยายามของคุณเนี่ย หากเคยผิดพลาดมาในเรื่องของการนำเสนอผลงานหรือทำงานแล้วผลงานยังไม่เป็นที่ประจักษ์ ลองเปิดใจกว้างๆ ยอแล้วก็ออกค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพิ่มให้กับตัวเองบ้างนะคะ อืม ไหนมาดูซิไพ่ก็อตชารอตอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ก๊อตคาร์อยากที่จะบอกอะไร อืม พระนารายณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพเดิมในแต่ละเหตุการณ์ของช่วงชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ความรักถ้าเกิดแต่ก่อนคุณไม่สมหวัง อะไร ให้อยากให้คุณไพ่อยากให้คุณลืมอดีตที่มันไม่สมหวังที่มันเศร้าเสียใจไงไม่นั้นคุณจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตไม่ได้เลยนะ เอ่อคุณจะได้ทรัพย์สินเงินทองเข้ามามาก แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อบ้านออกบ้านออกรถ หรือมีเกณฑ์แบบอย่างที่ปันบอกอะค่ะ เราสามารถที่จะได้เงินก้อนมาเพื่อที่จะต่อยอดให้ความมั่นคงกับตัวเองได้ ฉะนั้นแล้วอย่าจมอยู่กับความทุกข์ความผิดหวังความเสียใจนะ อย่าท้อถอยกับสิ่งที่เข้ามานะคะ คุณจะสิ้นสุดความเป็นโสด อืม ในเดือนในในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ เริ่มจากอะไรรู้ไหม ห้ามจมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความผิดหวังความเสียใจจงรักตัวเองให้มากๆ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดคนเข้ามามากเมื่อคุณทุ่มเทและโฟกัสให้กับหน้าที่การทำงานของตัวเอง การดูแลตัวเองนะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะ จงเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยซะด้วยซ้ำ จงเปิดใจเปิดรับโอกาสที่เข้ามานะคะ ไพ่พระพิฆเนศเนี่ย จอย จงใช้เวลาทุกเวลาให้คุ้มค่าให้มีความสุข มองมุมมองใหม่ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำพาชีวิตคุณมี เขาเรียกว่าช่วงบารมีเกิด ช่วงวาสนาเปิด ช่วงฟ้าเปิดให้กับคุณน่ะ อืม คุณจะได้เจอเนื้อคู่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ คุณจะได้ได้เจอคนที่แบบมีความคิดมีเป้าหมายแนวเดียวแนวชีวิตเดียวกับคุณ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลย เริ่มจากอะไร เริ่มจากความเบิกบานใจ ความสุขเป็นเรื่องของหัวใจ ความสุขเกิดขึ้นเมื่อหัวใจและจิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนี้จะทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ความสุขสามารถนำความพอใจการยอมรับและความสงบแม้ในขณะที่คุณประสบกับความยากลำบากในชีวิต คุณก็มีความสุขได้เพราะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นย่อมมีเหตุผล และจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในอนาคต เมื่อคุณมีความเข้าใจเช่นนี้แล้ว จะทำให้คุณมีความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในชีวิต ในบางกรณีพระพระพิฆเนศรับทราบถึงความเครียดและความเหน็ดเหนื่อยของคุณ ถ้าอยากท่านอยากให้คุณทราบว่าแม้ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีความสุข แต่บททดสอบที่คุณเจอในตอนนี้เป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาตัวตน พัฒนาจิตวิญญาณของคุณ ถ้าหัวใจของคุณบอบช้ำขอให้รู้ว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น จงซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้น แบ่งปันความคิดความรู้สึกในใจและความกังวล กับคนที่พร้อมช่วยเหลือคุณแล้วคุณจะมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ จากภาพพระพิฆเนศถือพวงมาลัยที่ทำจากดอกรัก ซึ่งมีอานุภาพในการขับไล่พลังงานลบร่างกายและจิตใจของมนุษย์ด้วยนะไพ่อืม อยากที่จะบอกอะไรกับคุณอีกการฝ่าฟันความมั่นใจการลงมือทำตามเป้าหมาย พระพิฆเนศแนะนำให้คุณกลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะปล่อยวางภาระต่างๆ หรือทำให้ชีวิตมีความเรียบง่ายมากขึ้นมากกว่าเดิม ที่ผ่านมาคุณอาจที่จะเจอเรื่องหนักๆมากเกินไปหรือผูกมัดกับอะไร กับอะไรทางโซเชียลทางสังคมมากเกินไปจนวางภาระทั้งหมดลง แล้วเริ่มต้นวางแผนตารางชีวิตใหม่เพื่อจะได้รู้ว่าสิ่งใดที่จำเป็นจริงๆ สิ่งใดที่จำเป็น ต้องทำจริงๆ ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงแรงบันดาลใจหรือแรงกระตุ้นใหม่ในชีวิตนะคะ ถ้าคุณรู้สึกติดขัดในสถานการณ์ใดหรือไม่สามารถหาทางออกปัญหาได้ ขอให้คุณรู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆจะคลี่คลายลงและคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จงแล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ย ถ้าคุณต้องการความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน จงมองหาวิธีที่เป็นไปได้ต่างๆ ที่จะสร้างความสำเร็จให้ตัวคุณ อาจเป็นช่วงที่รายได้คุณเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ไม่เวไม่ใช่เวลาที่ควรจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จงใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและเตรียมพร้อมในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ไพ่ใบนี้จงใช้เวลาให้คุ้มค่า อย่าใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ จงพัฒนาตัวเองศรัทธาตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ปันถึงบอกว่าอย่าอยู่กับที่ อย่าทำอะไรซ้ำๆแบบเดิม จงกล้าที่จะเปลี่ยนมุมมอง ลองมองมุมมองใหม่ถ้าอยากมีความก้าวหน้า หาไอเดียจาก สถานที่ต่างๆ บางครั้งการการเดินทางของคุณเนี่ย ท่องโลกโซเชียลขอให้ท่องให้มีประโยชน์ ทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำยังไงให้รายได้เรามากขึ้น โฟกัสไปตรงนั้น ยิ่งคุณโฟกัสไปเรื่องงานมากเท่าไหร่ ความรักจะวิ่งตามเข้าหาคุณมากเท่านั้นนะคะะมาดูกันว่าแล้วลูกเต๋าเนี่ยอยากที่จะบอกอะไรกับคุณ การให้ การให้ การทุ่มเท การให้ อย่าร้องขออะไรจากใคร โดยหวัง เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าให้อะไรใครโดยหวังสิ่งตอบแทน นะคะ ให้โดยที่ไม่คาดหวัง ให้ด้วยความจริงใจ จงให้เกียรติคนอื่น จงศรัทธาในตัวเองให้มากนะคะ สำหรับชาวกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย